นี่ครับมาชม สาม ดี ไฟฟ้านะครับตัวนี้ อันนี้เป็น สิบสอง เซลล์ใช่ไหมครับน้อง สิบสอง เซลล์นะฮะ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
นี่ครับรอชมนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะ hop โชว์นะฮะ
เอางั้นเลยนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวถ่ายโชว์เลยฮะ hop นะฮะ ชุดไฟเทพไหมครับนี่มี วี อาร์ Pro นะฮะ แบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์สองก้อนนะครับ นี่ครับผม รอดูนะครับ
เอาโค้งไหนบอก
นี่ สุดยอดครับ รอชมนะครับตัวนี้ครับ ชุดไฟเป็นยังไงแน่นไหม
แน่น ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่นี่ เมื่อกี้น้องเขาฮอปอยู่บนฟ้านะครับอย่างสวยครับถ่ายไม่ทันครับ ไงรอชมนะครับผม นี่ครับ
ตากล้องระวังนะครับเดี๋ยวจะมาใกล้ๆ
อ่าโอเคโอเค ไปแล้วฮะ นี่ขึ้นไปแล้วครับ อือหือ อือหือ ดูครับดูครับ นี่ฮะยังไงครับผมดูครับ นี่ครับ โอ้ยสุดยอดครับ โอ้โห อือหือยังไงครับ แรงมอเตอร์นี่คือแบบโอ้โหสุดยอดเลย นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โห อืม นี่ครับ ไฟฟ้านะครับลำนี้ บินได้สามนาทีนะครับ อืม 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 ฝีมือ อืม อืม เอาเลยครับ นี่ครับ ชมการ landing นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อือหือ โอ้โหลำใหญ่มากครับ